สวัสดีทุกคนนะครับผม แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน มาลืมไม่ได้จะจำไม่ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอคงมีเรื่องเดียว พร้อมกัน อยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอรีบเลย ขอบคุณมากๆนะครับผม มาต่อ ฉันก็ว่าลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด ก็คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง คงมีสิทธิ์ วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จะจำไม่ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลบางนานะครับ อยู่ที่งาน CosmoBeaute นะครับ ก็วันนี้มีเครื่องสำอางหลากหลาย ยี่ห้อก็มาช้อปปิ้งกันได้ให้สาวๆสวยๆทุกคน มาพร้อมกัน อยากขอแค่ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉั เข้าไป เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้ เธอ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม สวัสดีสาวๆอ่ะหมดแรงยัง อ่ะหมดแรงกรี๊ดต่อครับผม อ่ะสาวๆขอเสียงกรี๊ดอีกทีได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีสาวๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ที่งาน CosmoBeaute' Expo นะครับก็เป็นงานที่เกี่ยวกับ การรวบรวมนะเครื่องสำอางที่แบรนด์ดังทั้งหลายมาอยู่ในงานนี้นะครับผมก็จริงๆแล้วจริงผมอ่านว่า Cosmo Beauty แต่ว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสก็เลยต้องอ่านให้มันดูแบบอินเตอร์นิดนึงเป็น Cosmo Beauté นะครับผม ก็บรรยากาศวันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบ English Garden นะฮะก็ เป็นแนวแบบ สวนดอกไม้แบบอังกฤษอังกฤษหน่อยก็จะเหมาะกับผมนิดนึงเพราะว่าผมก็โตที่นู่น ขอบคุณที่เห็นด้วยนะครับสาวด้านบนสวัสดีนะครับผมกันนภัทรนะครับผมวันนี้มีเพลงมาฝากหลายเพลงเลยนะฮะก็ถ้าอยากใกล้ชิดก็ลงมาหาได้แต่ว่าจะ เจอกับ แฟนคลับผมนิดนึงนะครับที่เขาจะไม่ยอมให้ใครเข้ามา เราเล่นเราเล่นเราเล่นนะครับก็ วันนี้ก็มีเครื่องสำอางแบรนด์ดังทั้งหลายมาอยู่ในงานนี้มากมายที่เห็นก็มีแบบหลายแบรนด์เลยนะที่ผมเชื่อว่าสาวๆทุกคนคงจะ ชื่นชอบกันในงานนี้เพราะว่ามี ส่วนลดมากมายแล้วก็มีของแถมด้วยนะครับผมก็มาช้อปปิ้งกันได้นะครับวันนี้เพลงมาฝากครับเนื่องในงานนี้เป็นงานเกี่ยวกับความสวยความงามนะครับพูดถึงความน่ารักพูดถึงบรรยากาศที่ดีก็ต้องมีเพลงที่โรแมนติกเข้ากับงานนี้นะครับผม